อัมริตกลับมาที่หน้าบ้านเห็นอับราวอยู่กับพวกก่อการจลาจลก็ตกใจเธอรีบวิ่งหนีไปอับราวเห็นอัมริตจึงวิ่งตามไปในระหว่างทางอับราวได้พบกับฟารุกที่ได้รับบาดเจ็บฟารุกบอกเขาต้องการตัวอัมริตไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามฝ่ายอัมริตซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆแต่ทั้งสองไม่ได้สังเกตเห็นรันทีตามหาอัมริตและพบกริดเธอตกอยู่บนถนนต่อมาทั้งสองพบกันและกอดกันด้วยความดีใจอัมริตบอกให้เขารีบกลับไปที่บ้านกับเธอเพราะพ่อแม่เธอถูกผู้ก่อการจลาจลทำร้ายต่อมารันทีพาอัมริตเข้ามาในบ้านอัมริตเห็นกองเถ้าถ่านของพ่อแม่เธอก็ทรุดลงร้องไห้นึกถึงความทรงจำที่ผ่านมาของเธอกับพวกเขาจากนั้นเธอเก็บเถ้ากระดูกใส่หม้อใบเล็กรันทีบอกอัมริตว่าพวกเขาต้องรีบไปจากที่นี่เพื่อไปขึ้นรถบรรทุกที่จะเดินทางไปเมืองอมฤตสารมันเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขาพวกเขาจะพลาดไม่ได้อัมริตบอกเธอจะทิ้งพ่อแม่ไว้ที่นี่ไม่ได้รันทีบอกพวกเขาจะเอาเถ้ากระดูกของราตันกับราชราณีไปโปรยที่แม่น้ำบีอาสตามความปรารถนาของทั้งสองและถ้าหากพวกเขาทำไม่สำเร็จเขาก็จะไม่ขอทำพิธีแต่งงานต่อจากนั้นรันทีก็เอาเสื้อผ้ามาให้อัมริตเปลี่ยนเพื่อจะปลอมตัวเป็นมุสลิมที่นอกเมืองบิชถามราธาว่าเธอรู้เรื่องความสัมพันธ์ของอูเดกับวาสมาอย่างนั้นหรือราธาบอกเธอรู้และเธอก็ได้ช่วยเหลืออูเดดังนั้นเธอจึงต้องเก็บเป็นความลับจากเขาบิชก็นึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาคิดว่าเขาเข้าใจราธากับอูเดผิดเขาไม่สมควรได้รับการให้อภัยอูเดบอกวาสมาว่าเธอปิดบังความจริงจากเขาว่าลูกในท้องเธอเป็นลูกของเขาเช่นเดียวกันวาสมาบอกเธอไม่ได้ให้ใครแต่ต้องตัวเธอเลยนอกจากเขาคนเดียวอูเดบอกเธอยอมแต่งงานกับฟารุกและเป็นห่วงครอบครัวของเขาแต่เขานั้นกลับเข้าใจเธอผิดและต่อว่าเธอทันใดนั้นชายชาวฮินดูกลุ่มหนึ่งจะมาทำร้ายวาสมาอูเดไล่คนพวกนั้นไปวาสมาล้มลงและมีอาการเจ็บท้องพวกผู้หญิงที่นั่งรถออกจากเมืองมาด้วยกันก็ช่วยกันดูวาสมาและพาเธอเข้าไปในกระโจมต่อมาอูเดรู้สึกผิดปกติจึงเข้าไปดูในกระโจมไม่พบวาสมาและราธาก็ตกใจอีกด้านหนึ่งรันทีกับอัมริตที่ปลอมตัวเป็นมุสลิมออกมานอกเมืองพวกตำรวจเร่งให้ชาวบ้านที่ต้องการจะลี้ภัยรีบขึ้นรถเพื่อจะออกเดินทางไปยังเมืองอมฤตสารรันทีบอกให้อัมริตถอดชุดคลุมมุสลิมออกฟารุกกับพรรคพวกมาที่นั่นเห็นตำรวจจึงได้รีบซ่อนอาวุธและแยกย้ายกันตามหาอัมริตราธากับวาสมาถูกชายมุสลิมสองคนจับตัวไป อูเดกับบิชก็ออกตามหาพวกเธอบิชเห็นชายกลุ่มหนึ่งเข็นรถเข็นที่มีร่างผู้หญิงสองคนที่คลุมไว้ด้วยผ้าสีขาวเดินผ่านไปเขาก็บอกอูเดว่าคิดว่าคนพวกนั้นน่าจะจับตัวราธาและวาสมาไปจากนั้นเขาเห็นปืนกระบอกหนึ่งตกอยู่ที่พื้นจึงหยิบขึ้นมาบอกอูเดว่าเขาจะไปเบี่ยงเบนความสนใจของคนพวกนั้นให้อูเดแอบไปช่วยราธากับวาสมาและหนีไปจากที่นี่อูเดบอกเขาไม่อยากทิ้งพ่อไว้คนเดียวบิชบอกว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกถ้าหากเขาเป็นอะไรไปก็ให้อูเดดูแลราธาครอบครัวให้ดีจากนั้นบิชใช้ปืนขู่ให้ชายกลุ่มนั้นปล่อยผู้หญิงที่อยู่บนรถเข็นไปอูเดมาที่รถเข็นพบว่าผู้หญิงสองคนนั้นไม่ใช่ราธากับวาสมาผู้หญิงสองคนนั้นขอบคุณอูเดที่ช่วยพวกเธอหญิงทั้งสองก็รีบหนีไป บิชยิงปืนใส่ชายกลุ่มนั้นแต่ปืนไม่มีกระสุนเขาจึงได้ถูกชายกลุ่มนั้นรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสอูเดรีบมาช่วยและไล่คนกลุ่มนั้นไปอีกด้านหนึ่งรันทีขึ้นไปบนรถบรรทุกขณะที่ผู้คนต่างก็แย่งกันขึ้นรถกันอย่างชุลมุนอมฤตทำหม้อใส่เถ้ากระดูกร่วงตกพื้นหายไปรันทีบอกให้เธอรีบขึ้นมาบนรถเขาจะตามไปเก็บหม้อมาให้เองฟารุกเห็นอมฤตกับรันทีก็คิดว่าเขาไม่สามารถโจมตีทั้งสองที่นี่ได้เพราะตำรวจจับตาดูอยู่แต่รถคันนี้กำลังจะออกเดินทางในอีก5 นาทีเขาจะต้องรีบหยุดอมฤตเล่ห์รักกลลวงตอนที่ 41 อมฤตขึ้นไปบนรถบรรทุกเห็นวาสมากับราธายืนอยู่ไม่ไกลเธอได้รับจดหมายจากฟารุกเขียนบอกว่าราธากับวาสมาอยู่กับเขาถ้าเธอต้องการจะช่วยทั้งสองก็ให้เธอมาหาเขาเงียบๆห้ามบอกใครโดยเด็ดขาดอมฤตตัดสินใจลงจากรถและเดินไปหาฟารุกฟารุกบอกเธอว่าเขาจะฆ่าทุกคนในครอบครัวของเธอแต่ถ้าเธออยากจะช่วยทุกคนให้เธอไปกับเขาอมฤตตบหน้าเขาเธอจะไปกับเขาแต่จะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับวาสมาและราธาฟารุกบอกให้อมฤตอย่าได้คิดตุกติกจากนั้นเขากับพรรคพวกก็พาอมฤตวาสมาและราธาเดินจากไปรันทีเก็บหม้อใส่เถ้ากระดูกกลับมาที่รถบรรทุกพบว่าอมฤตหายตัวไปจากนั้นเขาพบจดหมายที่ฟารุกส่งมาให้อมฤตร่วงอยู่แถวพื้นที่บ้านวาสมาอีกบานบอกซาฮิดาอีกบานบอกซาฮิดาภรรยาว่าเขาจะไปช่วยวาสมากับอมฤตแต่ซาฮิดาห้ามไว้ทันใดนั้นอูเดอุ้มบริชมาที่นั่นขอให้อีกบานช่วยบริชเพราะบริชได้รับบาดเจ็บอีกบานตอบตกลงซาฮิดาถามอูเดว่าวาสมาอยู่ที่ไหน อีกบานถามอูเดว่าเกิดอะไรขึ้น อูเดบอกว่าเขากับวาสมารักกันและเคยคิดที่จะหนีไปด้วยกันแต่พวกเขาทั้งสองรู้ว่าจะไม่มีใครยอมรับพวกเขาฟารุกพาอัมริตวาสมาราธามาที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งเขาแย่งมาจากเจ้าของเดิมวาสมาต่อว่าฟารุกว่าเขาจะต้องตกนรกฟารุกตบหน้าวาสมาแต่อับราวห้ามไว้ทันใดนั้นยายของฟารุกมาที่นั่นและต่อว่าวาสมาอับราวจะพูดแต่ฟารุกห้ามไว้บอกมันเป็นเรื่องในครอบครัวของเขาจากนั้นฟารุกบอกให้อับราวพาคนออกไปตามหาอูเดและฆ่าอูเดอัมริตวาสมาราธาได้ยินก็ตกใจอัมริตบอกฟารุกว่าเขาจะไม่สามารถทำอะไรอูเดได้ฟารุกหัวเราะบอกเขาจะแต่งงานกับเธอภายใน2 วันฟารุกเข้ามาจะแตะต้องราธาแต่วาสมาขวางไว้ฟารุกตบหน้าวาสมาอัมริตไม่พอใจบอกให้ฟารุกเลิกฝันเพราะตราบใดที่เธออยู่ที่นี่เขาจะไม่สามารถทำอะไรพวกเธอทั้งสามได้ฟารุกบอกว่าเธอจะไม่สามารถช่วยใครได้และจะไม่มีใครมาช่วยเธอที่นี่ได้เช่นกันอับราวกลับมาที่บ้านของเขาอีกบานบอกอับราวลูกชายว่าเขารู้สึกอับอายที่จะเรียกอับราวว่าเป็นลูกของเขาเขาไม่เคยคิดเลยว่าอับราวจะกลายเป็นคนแบบนี้และราตันจะคิดอย่างไรกับเขาอับราวหัวเราะบอกว่าราตันกับราชราณีตายไปแล้วซาฮิดาได้ยินเสียงอับราวก็ตกใจบอกให้อูเดอยู่กับบิชในห้องส่วนเธอจะออกไปรับหน้าอับราวลูกชาย อูเดกับบิชได้ยินว่าราตันกับราชราณีตายแล้วก็ตกใจซาฮิดามาถามอับราวว่าวาสมาอยู่ที่ไหนอับราวโกหกว่าเขาไม่รู้แต่เขารู้ว่าอูเดพาวาสมาไปด้วยอีกบ้านตบหน้าอับราวและไล่เขาออกไปจากบ้านอับราวก็เดินจากไปอีกบ้านกับซาฮิดาร้องไห้เสียใจที่ราตันกับราชราณีตายแล้วจากนั้นพวกเขากลับมาหาบิชในห้องอูเดร้องไห้บอกอีกบานว่าราตันกับราชราณีดูแลทุกคนให้มีความสุขแต่ทั้งสองก็กลับได้รับการตอบแทนเช่นนี้อีกบานบอกให้อูเดมีชีวิตอยู่เพื่อครอบครัวและเพื่อวาสมากับลูกอูเดถามว่าอีกบานยอมรับเขาอย่างนั้นหรืออีกบ้านบอกเขาไม่เคยคิดคัดค้านในความสัมพันธ์ของทั้งสองและถ้าเขาได้รู้เรื่องนี้ก่อนสถานการณ์ก็คงจะแตกต่างออกไปอูเดก็กอดอีกบานด้วยความดีใจ บอกว่าเขาจะไปพาวาสมากลับมาให้ได้ อีกบ้านหยุดอูเดไว้บอกสถานการณ์ข้างนอกเลวร้ายมาก อูเดก็ยืนกรานที่จะไปแต่บิชขอร้องให้อูเดอย่าได้เพิ่งออกไป ฝ่ายรันทีก็ปลอมตัวเป็นนักพจน์ซูฟีมาที่บ้านของฟารุกบอกว่าเขาจะขับไล่ความชั่วร้ายที่สิงสู่อยู่ในบ้านหลังนี้ ฟารุกบอกที่นี่ปกติดีบอกให้นักพจน์กลับไปแต่รันทีปฏิเสธรันทีบอกยายของฟารุกเธอเคยเป็นโรคฝีดาษตอนอายุ 16 และเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดจนพ่อของเธอต้องให้นักพจน์มาสวดขอพรให้ยายของฟารุกรู้สึกประหลาดใจที่นักพรตรู้เรื่องของเธอและเกิดความเลื่อมใสรันทีที่ปลอมตัวเป็นนักพจน์แกล้งทำท่าจะเดินไปแต่ยายของฟารุกหยุดไว้บอกให้เขาทำในสิ่งที่ต้องการรันทีบอกเขาจะเริ่มทำการปัดเป่าจากนั้นเขาก็จับมืออมฤตทำให้อมฤตรู้ว่านักพจน์ก็คือรันทีที่ปลอมตัวมา